ขายดีจนทำไม่ทัน คดีพลิก แฟนๆแห่อุดหนุน จากที่ก่อนหน้านี้พิธีกรฝีปากกล้าม้าอรนภากฤษฎี เป็นประเด็นดราม่าใหญ่โตถึงขั้นต้องยุติบทบาทในฐานะพิธีกรรายการ ข่าวใส่ไข่ สามแซ่บ และอลหม่านจานใหม่ จากการที่ได้โพสต์เหน็บแนมเด็กนักเรียน ด้วยถ้อยคำที่มีความหมายหยาบคาย จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ลุกลามขึ้นเรื่อยๆ จนรณรงค์ให้แบนสปอนเซอร์ของรายการที่พี่ม้ารับหน้าที่พิธีกร และทำให้ชาวเน็ตพากันเข้าไปคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นในทุกช่องทางโซเชียลของม้าอรนภา แล้วก็ทำให้มีการลุกลามไปถึงเฟซบุ๊กของร้านขายห่อหมกของคุณแม่ จนม้าอรนภาต้องออกมาแตะเบรกชาวเน็ตสายเกรียนด้วยการขู่ฟ้อง ล่าสุด งานนี้ดูเหมือนคดีจะพลิก เพราะว่าตอนนี้ร้านขายห่อหมกของคุณแม่ คิวออเดอร์ยาวไปถึงปลายปีแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่ลูกค้าแห่ไปอุดหนุนจำนวนมากจนทำแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ